กฐินเป็นการถวายทานที่เป็นกาลทาน ซึ่งเป็นการถวายทานแด่สงฆ์โดยไม่มีการเจาะจงว่าเป็นรูปใด เป็นงานบุญที่มีปีละครั้ง และมีกำหนดเวลาเพียง1 เดือนหลังจากออกพรรษา เมื่อสงฆ์ในวัดใดรับการถวายผ้ากฐินแล้วจะรับอีกไม่ได้ และเป็นการถวายทานที่พระพุทธองค์ทรงอนุญาตไว้ในพระวินัยปิฎกกฐินขันธกะ ซึ่งพระภิกษุที่รับผ้ากฐินแล้วจะได้รับอานิสงส์5ประการคือ 1. ไปไหนไม่ต้องถือเอาไตรจีวรไปครบสำรับ 2. จะไปไหนไม่ต้องบอกลา 3. ฉันคณะโพธได้ 4. เก็บอดิเรกจีวรไว้ได้ และ 5. จีวรอันเกิดในที่นั้นได้แก่พระภิกษุนั้น ทั้งได้ขยายโอกาสจีวรการออกไปอีกถึงกลางเดือนสี่ พระพุทธศาสนาได้แพร่หลายเข้ามายังสุวรรณภูมิ และประดิษฐานอยู่บนผืนแผ่นดินไทย ซึ่งพระมหากษัตริย์และประชาชนชาวไทยที่ตั้งหลักแหล่งอยู่บนผืนแผ่นดินไทยส่วนใหญ่ได้ยอมรับนับถือและนำหลักธรรมมาปฏิบัติเป็นวิถีชีวิต ดังนั้นในฐานะที่พระมหากษัตริย์ทรงเป็นองค์เอกอัครศาสนูปถัมภกได้สืบทอดการถวายผ้ากฐินเป็นพระราชพิธีโดยมิได้ขาดสายในพระอารามหลวงและวัดราชที่ทรงมีพระราชประสงค์เสด็จพระราชดำเนินไปถวายผ้าพระกฐิน ต่อมาได้มีพระอารามหลวงเพิ่มมากขึ้น ซึ่งภายใน1 เดือนไม่สามารถจะเสด็จพระราชดำเนินถวายได้ทุกพระอาราม จึงได้สงวนไว้เพื่อเสด็จพระราชดำเนินถวายผ้าพระกฐินจำนวน16พระอาราม คือ วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม วัดอรุณราชวราราม วัดราชโอรสาราม วัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมาราม วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม วัดบวรนิเวศวิหาร วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม วัดสุทัศน์เทพวราราม วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ วัดมกุฏกษัตริยาราม วัดเทพศิรินทราวาส วัดประชาธิวาสวิหาร วัดพระปฐมเจดีย์จังหวัดนครปฐม วัดนิเวศธรรมประวัติจังหวัดพระนครศรีอยุธยา วัดสุวรรณดารารามจังหวัดพระนครศรีอยุธยา และวัดพระศรีรัตนมหาธาตุจังหวัดพิษณุโลก ซึ่งพระอารามหลวงเหล่านี้ พระมหากษัตริย์จะทรงเสด็จพระราชดำเนินและทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานให้พระบรมวงศานุวงศ์เสด็จไปทรงถวายผ้าพระกฐิน ส่วนพระอารามหลวงอื่นนอกจาก 16 พระอารามดังกล่าว ส่วนราชการ หน่วยงาน องค์กร หรือบุคคลที่มีความประสงค์จะสนองงานสถาบันพระมหากษัตริย์ในด้านการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้มีความมั่นคงสืบไปทำเรื่องขอพระราชทานไปยังกรมการศาสนา โดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้กรมการศาสนาจัดหาผ้าพระกฐินพระราชทานและเครื่องพระกฐินให้แก่ผู้ขอพระราชทานที่มีความประสงค์จะอัญเชิญไปถวายณพระอารามหลวงที่ได้แสดงความจำนงไว้ และกรมการศาสนาจะได้รวบรวมและจัดทำบัญชีผู้ขอพระราชทานไปยังสำนักพระราชวังเพื่อนำความกราบบังคมทูลทราบใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทต่อไป ดังนั้นการถวายผ้าพระกฐินพระราชทานต้องมีการจัดทำกำหนดการและปฏิบัติพิธีการให้ถูกต้องตามโบราณประเพณีตามที่บรรพบุรุษได้ปฏิบัติสืบทอดกันมาโดยมิได้ขาดสาย กรมการศาสนาและสำนักพระราชวังจึงได้วางแนวปฏิบัติเกี่ยวกับเรื่องการถวายผ้าพระกฐินพระราชทานไว้เพื่อให้ผู้ขอรับพระราชทานนำไปปฏิบัติในพิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทานด้วยความภาคภูมิใจในวัฒนธรรมประเพณีของสังคมไทยและในความเป็นพุทธมามกะของสถาบันพระมหากษัตริย์ การจัดเตรียมสถานที่การตั้งโต๊ะหมู่ประดิษฐานผ้าพระกฐินพระราชทาน การปฏิบัติพิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทาน การถวายเครื่องพระกฐินพระราชทาน และในส่วนของผู้ที่ขอรับพระราชทานผ้าพระกฐินจัดเพิ่มขึ้นเพื่อถวายพระราชกุศลแด่สถาบันพระมหากษัตริย์ เมื่อประธานเดินทางมาถึงบริเวณประกอบพิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทานมีเพลงมหาฤกษ์เพื่อต้อนรับผู้เป็นประธานก็ทำได้ แต่ผู้เป็นประธานควรจะยืนรอให้เพลงจบก่อนแล้วจึงเดินไปยังโต๊ะหมู่ที่ประดิษฐานพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และผ้าพระกฐินพระราชทาน การแต่งกายผู้เป็นประธาน ข้าราชการแต่งกายปกติขาว พลเรือนชายแต่งกายปกติขาวคอขอเฝ้าหรือสูทสากล พลเรือนหญิงชุดไทย ประธานยืนตรงณเบื้องหน้าที่โต๊ะหมู่ซึ่งประดิษฐานพระบรมฉายาลักษณ์ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและภาพพระกฐินพระราชทาน 1. ถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 2. ก้าวเท้าขวาออกไปประมาณครึ่งก้าวเปิดกรวยดอกไม้บนธูปเทียนแพถวายราชสักการะ 3. ยืนตรงถวายความเคารพ 4. ก้าวเท้าออกไปประมาณครึ่งก้าวเพื่ออัญเชิญผ้าพระกฐินพระราชทานมาประคองไว้ระหว่างมือทั้งสอง ดนตรีบรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมี 5. ดนตรีบรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมีจบถวายความเคารพ ประธานประคองผ้าพระกฐินพระราชทานเข้าสู่พระอุโบสถผู้ที่ร่วมพิธียืนรับผ้าพระกฐินพระราชทานและจะนั่งหลังจากที่ประธานได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายและถวายผ้าพระกฐินพระราชทานแด่พระสงฆ์เรียบร้อยแล้ว ประธานพึงวางผ้าพระกฐินพระราชทานบนพานแว่นฟ้า ซึ่งตั้งอยู่ณเบื้องหน้าพระสงฆ์รูปที่สอง ประธานเดินไปอย่างเบื้องหน้าโต๊ะหมู่บูชาพระประธานประจำพระอุโบสถรับเทียนชนวนจากเจ้าหน้าที่เพื่อจุดธูปเทียนบูชาพระประธานประจำพระอุโบสถแล้วกราบพระประธานประจำพระอุโบสถ3 ครั้ง เดินเข้าไปยังผ่านแว่นฟ้าที่ประดิษฐานผ้าพระกฐินพระราชทาน ประธานพิธีหยิบผ้าห่มพระประธานมอบให้เจ้าหน้าที่หรือไวยาวัจกร ประธานอัญเชิญผ้าพระกฐินพระราชทานบนผ่านแว่นฟ้ามาประคองไว้ระหว่างมือทั้งสองในลักษณะประนมมือผินหน้าไปยังพระประธานประจำพระอุโบสถกล่าวนะโมสามจบ
สะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ประธานผินหน้าไปยังพระสงฆ์กล่าวคำถวายผ้าพระกฐินซึ่งคำถวายเจ้าหน้าที่
มีนทราธิเบศรรามาธิบดี
จะติดไว้บนผ้าพระกฐิน กล่าวจบแล้ว
กรีนฤบดินทร์
ประธานวางผ้าพระกฐินพระราชทานบนผ่านแว่นฟ้าแล้วประเคนพระสงฆ์รูปที่สองหรือรูปที่นั่งตรงกับผ่านแว่นฟ้า
สยามินทราธิราช
ประธานประเคนเทียนปาติโมกข์ซึ่งตั้งอยู่ด้านข้างผ่านแว่นฟ้า ประธานประนมมือไหว้พระสงฆ์แล้วไปนั่งอย่างที่นั่งประธานที่เจ้าหน้าที่จัดไว้ จากนั้นพระสงฆ์จะประกอบพิธีกระทำกฐินกรรม ซึ่งในขณะที่พระสงฆ์กระทำกฐินกรรม ผู้ที่อยู่ในพระอุโบสถไม่ควรเข้าไปใกล้อาสน์สงฆ์ควรจะอยู่ห่างจากอาสน์สงฆ์ที่พระสงฆ์นั่งกระทำกฐินกรรม
ว่าอานิสังสบริวารทั้งปวงนี้
ประมาณ1 ศอก หลังจากพระสงฆ์คู่สวด ได้สวดกรรมวาจาให้ผ้าพระกฐินแด่องค์ครองจบแล้ว
ข้าพเจ้าพิจารณาแล้ว
พระสงฆ์องค์ครองส่วนมากจะเป็นเจ้าอาวาส
ส ภะคะวะโตอะระเมภันเตสังโฆ
จบแล้วเจ้าหน้าที่เข้าไปปฏิบัติพระสงฆ์องค์ครองเพื่อไปครองผ้าพระกฐิน เมื่อครองผ้าพระกฐินเสร็จเรียบร้อยแล้ว พระสงฆ์องค์ครองจะกลับขึ้นไปยังอาสน์สงฆ์ณอาสนะเดิมเพื่อรับประเคนเครื่องบริวารพระกฐิน เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติพิธีอัญเชิญเครื่องบริวารพระกฐิน เพื่อส่งให้ผู้เป็นประธานหรือผู้ขอรับพระราชทานประเคนแด่พระสงฆ์องค์ครองตามลำดับเริ่มจาก 1. บาตร 2. หมอน 3. ที่นอน ผ้าห่ม พรม 4. ปิ่นโต กระติกน้ำร้อน 5. ไฟฟ้า 6. เครื่องมือโยธา ต่อจากนั้นจะเป็นการถวายเครื่องไทยธรรมต่างๆที่เจ้าภาพจัดเพิ่มเพื่อถวายพระราชกุศลแด่พระสงฆ์เช่นเครื่องใช้ของพระสงฆ์หรือจตุปัจจัย เจ้าหน้าที่ประกาศยอดจำนวนเงิน
การพระราชพิธีมงคลที่เคารพอย่างสูง
ที่ร่วมถวายพระราชกุศล ในการบำรุงพระอาราม
เรียนผู้มีจิตศรัทธาทุกท่าน
ถวายพระสงฆ์ค่าใช้จ่ายต่างๆบำรุงการศึกษาหรือการทำนุบำรุงสาธารณประโยชน์
รวม 28,000บาท ถวายสามเณร
เมื่อเจ้าหน้าที่ผู้ประกาศยอดจำนวนเงินจบผู้ร่วมพิธีร่วมอนุโมทนาพร้อมกัน
15 รูป รูปละ 500บาท
ขณะนั้นให้เจ้าหน้าที่นำใบประวารณาหรือจำนวนเงินเพื่อเชิญผู้เป็นประธานหรือผู้ขอรับพระราชทานผ้าพระกฐินถวายแด่ประธานสงฆ์หรือเจ้าอาวาสยกเว้นเงินที่มอบให้แก่โรงเรียนหรือมูลนิธิการกุศลให้มอบหลังจากที่ผู้เป็นประธานพิธีได้กราบลาพระสงฆ์แล้วประธานสงฆ์อนุโมทนาถ้าหากผู้ขอรับพระราชทานผ้าพระกฐินได้ทำพัดรองที่ระลึกตามธรรมเนียมประธานสงฆ์จะใช้พัดรองอนุโมทนาและจะเปลี่ยนเป็นพัดยศเมื่อจะถวายอดิเรกเมื่อพระสงฆ์กล่าวยัตถาวาริวหะประธานเริ่มกรวดน้ำ
สัพพีติโย
เมื่อรูปที่สองรับสัพพีติโยวิวัชชันตุประธานประนมมือรับพร
สัตุมาเต
อติเลกวะสัสตังชีวตุ อติเลกวะสัสตังชีวตุ
เมื่อประธานสงฆ์กล่าวคำถวายอดิเรก คืออาติเรกวัสสสตัง ชีวตุ อาติเรกวัสสสตัง ชีวตุ อาติเรกวัสสสตัง ชีวตุ ให้ผู้เป็นประธานและผู้ร่วมพิธีทุกท่านลดมือลง
ปรมินทมหาราชาสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิ ราโพนิโยดิจัง ปรมินทมหาราชวรสะภวตุสัพพทานขอถวายพระพร
และเมื่อพระสงฆ์รูปที่สองรับภวตุสัพพมังคลังให้ผู้เป็นประธานและผู้ร่วมพิธีประนมมือรับพรตามปกติไปจนจบบท
นาโพ เวนัสทาโสติ ภวันตุ
เมื่อพระสงฆ์อนุโมทนาจบเจ้าหน้าที่ไปเชิญประธานพิธีกราบลาพระประธานประจำพระอุโบสถแล้ว เดินไปกราบลาประธานสงฆ์ซึ่งประธานจะมอบของที่ระลึกให้ประธานพิธีจะมอบในขณะที่ประธานเข้าไปกราบลาพระสงฆ์ถ้าจะมีการมอบทุนต่างๆพิธีกรจะเชิญผู้แทนหน่วยงานต่างๆเข้ารับทุนสำหรับหน่วยงานหรือบุคคลในช่วงนี้
เพราะกฐินเป็นความพร้อมเพรียง ของพระสงฆ์ผู้ร่วมกันกระทำ กฐินฐารกิจดังกล่าว และ ประชาชนผู้ถวายกฐิน ก็ต้องสมบูรณ์ด้วยบริวารสมบัติดังกล่าวถวายผู้เดียวไม่ได้เพราะเป็นบุญใหญ่ ท่าน ก็จะเป็นผู้ที่สมบูรณ์ด้วยบริวารสมบัติ สมบูรณ์ด้วยคุณสมบัติ หมายถึงว่า เป็นผู้ที่เพียบพร้อมด้วยความรู้เป็นผู้เพียบพร้อมด้วยความสามารถ เป็นผู้ที่เพียบพร้อมทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นผู้เพียบพร้อมด้วย ธรรมสมบัติ หมายถึงว่าเป็นผู้ที่มีคุณธรรมผู้อื่นให้ความเคารพ พูดมนเป็นมนพูดธรรมเป็นธรรม มีคุณธรรมของความเป็นผู้นำอย่างสูงยิ่ง ด้วยพลานุภาพดังกล่าวนี้ ที่ท่านทั้งหลายได้มีโอกาสมาร่วมจองกฐิน พระราชทาน จากกองสานุปถัมภ์กรมการศาสนาดังกล่าว ขอจงเป็นพลานิสงส์อันยิ่งใหญ่ ให้ท่าน ผู้แทนกระทรวง กรม กอง และมหาเศรษฐีศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย ได้รับพรอันยิ่งใหญ่ จากพระรัตนตรัย ขอให้ทุกท่าน สมบูรณ์ สง่างาม เจริญรุ่งเรือง อย่าเจอคนภัยอย่าเจอคนพาล พบแต่สิ่งที่ดีที่งามเสมอ ขอสิ่งที่ท่านตั้งไว้ ปรารถนาไว้ ต้องการไว้ ในการจองกฐินในคาครั้งนี้ จงเป็นบุญที่โอฬาร ยิ่งใหญ่ไพศาล และบุญนั้น ก็จะตามติดและติดตามเป็นเสบียงบุญ ในดวงใจของท่านทั้งหลายตลอดกาลเป็นนิจทุกทิพาราตรีกาลเทอญ